คนที่มีมีมีหมูเถื่อนเข้ามาเนี่ยเขามองเห็นช่องทางเนี่ยว่าช่วงนี้ถ้าเขานำหมูเถื่อนเข้ามาสต็อกไว้แล้วสามารถนำมาทำกำไรช่วงที่ราคามันจะดีได้เนี่ยกลายเป็นว่าเกษตรกรแทนที่จะกำไรก็จะโดนหมูเถื่อนพวกนี้มาทำกำไรแทน
เมื่อเป็นของเถื่อน เพราะฉะนั้นมันก็คือของถูกนะครับ ของถูกที่ไม่ได้คุณภาพ มันมันไม่ได้กระทบกับเกษตรกรอย่างเดียว ผู้บริโภคก็กระทบ
มันมีโทษในส่วนของอาญาเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการทำลายในส่วนของสินค้าที่จับกุมได้เนี่ยเพื่อที่จะให้ เป็นการทำลายต้นทุนของของผู้ที่จะดำเนินการ แล้วก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าถ้ายังมีการดำเนินการโดยโดยไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะจับกุมโดยไม่ละเว้น
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่สำรวจตลาดค้าสุกรสองแห่งที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในเมืองหลวงสุกร คงหนีไม่พ้นจังหวัดราชบุรี เขตติดต่อมายังจังหวัดนครปฐมที่เป็นอาชีพของเกษตรกรเลี้ยงหมูขุนกันเกือบทั้งจังหวัด ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถือเป็นวิกฤตของเกษตรกรฟาร์มหมู สัตว์เศรษฐกิจของประเทศไทย ที่ต้องประสบปัญหาโรคระบาดอหิวาแอฟริกาในสุกร หรือ เอ เอส เอฟ บางฟาร์มต้องทำลายหมูทิ้งทั้งคอกตามนโยบายป้องกันโรคระบาดสัตว์ ผ่านมาครบหนึ่งปีของการระบาดโรค เอ เอส เอฟ ส่งผลกระทบวงจรห่วงโซ่ของเกษตรกรฟาร์มหมู รวมไปถึงเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพด วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ยังไม่ฟื้นตัว นอกจากนี้เรายังพบว่าเกษตรกรรายย่อยที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ ยังพบกับการระบาดของเนื้อสุกรแช่แข็งที่ลักลอบเข้ามาจากต่างประเทศ โดยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาสามารถจับกุมได้ถึง หนึ่งล้านกว่ากิโลกรัม กรมปศุสัตว์ฝังทำลายซากหมูแช่แข็งและชิ้นส่วนเครื่องในจากต่างประเทศ ล็อตใหญ่จำนวนกว่า เจ็ดแสน กิโลกรัม มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท บริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นำซากหมูฝังกลบในระดับความลึกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร พ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัย และป้องกันโรคระบาดที่อาจจะปะปนมาในเนื้อสัตว์ ซากสัตว์ที่นำเข้าผิดกฎหมาย
ไม่รู้ว่าใครผลิตบ้างแล้วก็เกษตรกรก็หลงเชื่อก็เอาไปใช้
นายสัตวแพทย์วรวุฒิศิริปุล ประธานชมรมผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดฉะเชิงเทราให้ข้อมูลกับเราว่า ทุกวันนี้เกษตรกรรายย่อยต้องจำใจทนรับสภาพขาดทุน ขายหมูในฟาร์มอีกระลอก เพราะเลี้ยงต่อก็สู้กับค่าอาหารไม่ไหว ต้นทุนเพิ่ม เนื่องจากสงครามหมูเถื่อนในไทยยังกระจายเกลื่อนอยู่ไม่รู้จบ
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหมูเถื่อนเพราะว่าหมูเถื่อนเนี่ยมันเป็นตัวทำให้อุตสาหกรรมเราเนี่ย อยู่ไม่รอดแน่ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติการการทำเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์หรือว่าจะเป็นพืชอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงรอบราคาที่มันจะมีกำไรแต่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าช่วงจังหวะที่เกษตรกรเลี้ยงมาแล้วมันจะมีกำไรแต่กลายเป็นว่าอ่ะ คนที่มีมีมีหมูเถื่อนเข้ามาเนี่ยเขามองเห็นช่องทางเนี่ยว่าช่วงนี้ถ้าเขานำหมูเถื่อนเข้ามาสต็อกไว้แล้วสามารถนำมาทำกำไรช่วงที่ราคามันจะดีได้เนี่ยกลายเป็นว่าเกษตรกรแทนที่จะกำไรก็จะโดนหมูเถื่อนพวกนี้มาทำกำไรแทนแล้วก็จะอยู่ไม่รอด
ส่วนสถานการณ์ราคาหมูหน้าฟาร์มมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง สาเหตุสำคัญเกิดจากปัญหาหมูเถื่อนที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศ ทำให้ต้องปรับราคาหมูลงเหลือกิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาท ทั้งที่ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ทั้งที่เป็นช่วงที่ทำกำไรของผู้ประกอบการฟาร์มหมู
คือปกติเนี่ย ปีใหม่ตรุษจีนเทศกาลอะไรที่เป็นงานรื่นเริงสังสรรค์นะครับมันควรจะต้องใช้เนื้อสุกรเพิ่มขึ้นหรือไข่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกสินค้าพวกนี้มันต้องแบบบริโภคนะครับแต่กลายเป็นว่าปีนี้แบบดูไม่โอเคเลย ผมว่าโครงสร้างมันต้องปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับก็ต้องดูไปว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยสามารถควบคุมการนำเข้าหมูเถื่อนได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดควบคุมไม่ได้เนี่ยผมว่าเกษตรกรก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยแต่ถ้านำไม่สามารถไปป้องกันได้เนี่ย รายย่อยเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ ก็จะเหลือแต่เกษตรกรรายใหญ่หรือบริษัทใหญ่ที่เขามีสายป่านยาวมีต้นทุนเขาสามารถสู้กับพวกนี้ได้แต่เราอะสู้ไม่ได้เพราะเราเป็นรายรายย่อย
นะที่จะต้องมาคอยตรวจตาดูแต่ตอนนี้เราได้ตำรวจ
ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการตลาดคณะกรรมการนโยบายสุกรและผลิตภัณฑ์ได้สะท้อนปัญหาที่ยังคาราคาซังของโครงสร้างหมูไทยที่เกษตรกรนั้นต้องแบกต้นทุนสูงแต่ราคากลับผันผวนตามจำนวนหมูเถื่อนที่อยู่เกลื่อนในตลาดแต่แนวทางการป้องกันที่ดีที่สุดไม่ให้หมูเถื่อนทะลักเข้าไทยคือการดักตั้งแต่ต้นทางคือทางท่าเรือและแนวตะเข็บชายแดน
ก็ผมยกตัวอย่างหมูหนึ่งตัวนะครับถ้าเราซื้อลูกหมูมา ราคา สามพันหกร้อย บาทอันนี้หมูสิบหกกิโลนะลูกหมูนะ สามพันหกร้อย บาทนะครับเลี้ยงไปจนได้ร้อยกิโลนะครับมันกินอาหารไปเนี่ย นะครับกินอาหารแล้วก็มีค่าใช้จ่ายโสหุ้ยนิดหน่อยก็อีก หกพันสี่ร้อย รวม สามพันหกร้อย กับบวก หกพันสี่ร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเนี้ยหมูน้ำหนักที่ร้อยกิโลพอเอาร้อยกิโลไปหาร หนึ่งหมื่น บาทกิโลหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาท กิโลละหนึ่งร้อยบาทถือเป็นต้นทุนต้นทุนนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็คิดไงว่าต้นทุนเนี้ยถ้าซื้อลูกหมูมาก็หนึ่งร้อย วันนี้ถ้าขายเจ็ดสิบบาทหรือหกสิบกว่าบาทหนึ่งตัวก็ขาดทุนโลละสามสิบบาท ร้อยโลขาดทุนตัวละ สามพัน ชาวบ้านเลี้ยงหมูร้อยตัวขาดทุน สามแสน อ่าถ้าสองร้อยตัวขาดทุน หกแสน ถ้าใครไปเลี้ยงตอนนี้สามร้อยตัว ก็ขาดทุนประมาณหนึ่งล้านบาท อ๋ออันนี้ถือว่าถือว่ารุนแรงนะครับหมูเป็นสัตว์ที่ใช้ต้นทุนการเลี้ยงเนี่ยสูงมันไม่ได้กินหญ้ามันไม่ได้กินฟางข้าว มันกินวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เป็น ที่เป็นเกรดพรีเมียมครับครับ
ขณะที่รองอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกกับเราว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้จับกุมเคสลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนเครื่องในและเนื้อสุกรได้ถึง สี่สิบสอง คดี น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งล้านกิโลกรัม คิดเป็นมูลค่ากว่า สองร้อยสิบเก้า ล้านบาท
สำหรับเนื้อสุกรที่เราตรวจยึดได้ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่ผ่านมาครับก็เราดำเนินคดีไป สี่สิบสอง คดีนะครับจำนวนเนื้อสุกร หนึ่งล้านแปดพันเก้าร้อย กว่ากิโลนะครับเมื่อเราตรวจตรวจจับได้นะครับถ้ากรณีที่อยู่ในชายแดนอันนี้ การดำเนินคดีก็จะรวดเร็วเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วข้ามแดนมาเราก็จับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถ ดำเนินการทำลายได้เลยแต่กรณีที่เป็นเคสใหญ่ๆที่เราไปตรวจยึดตามห้องเย็นเนี่ย เบื้องต้นเราต้องทำการบันทึกสั่งกักไว้ก่อนแล้วก็ให้ เจ้าของนะครับนำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงว่า มีการนำเข้าถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อแล้วก็เราก็ส่งฟ้องคดีถ้าเกิดว่า เป็นสินเป็นการลักลอบนำเข้านะครับเราถึงเมื่อคดีสิ้นสุดเนี่ยเราถึงดำเนินการไปไปฝังทำลายครับผมครับ
ส่วนซากสุกรของกลางจะแบ่งเป็น สาม ส่วนคือ หนึ่ง ทำลายไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสอง กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท สอง อยู่ในระหว่างดำเนินคดีจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาท สาม รวบรวมเพื่อทำลายจำนวน เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนเครื่องในและเนื้อสุกร มีแหล่งผลิตมาจากต่างประเทศเช่นประเทศบราซิล เยอรมนี อิตาลี ส่วนการทำลายของกลางที่เป็นเนื้อสัตว์เถื่อนในบางคดีนั้น จะต้องรอให้คดีถึงที่สุดจึงจะสั่งทำลายเนื้อสัตว์ได้ โดยเจ้าของซากสัตว์จะต้องเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจห้องเย็น ส่วนบทกำหนดโทษผู้ลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์ผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้น ตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดไว้ว่า โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งปัจจุบันนี้กรมปศุสัตว์กำลังมีการผลักดันแก้ไขให้เหมาะสม ซึ่งมาตรการและบทลงโทษทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น อยู่ในระหว่างการเสนอปรับปรุงบทกำหนดโทษให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานการตรวจพบโรคระบาดนี้ครั้งแรกที่ฟาร์มหมูในจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันทั้งในไทยและต่างประเทศยังไม่มีวัคซีนที่พิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อการป้องกันและควบคุมโรค สุกรที่หายป่วยจะเป็นพาหนะของโรคได้ตลอดชีวิต และความรุนแรงของโรคที่ทำให้สุกรติดเชื้อมีการตายเฉียบพลันเกือบร้อยละร้อย เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยในประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์เถื่อนเข้ามา โดยเฉพาะเนื้อสัตว์จากประเทศอินเดีย เนื่องจากคนอินเดียนั้นไม่นิยมบริโภคเนื้อสัตว์ ส่งผลให้เนื้อสัตว์ในประเทศนั้นมีราคาตกต่ำ จึงมีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนแช่แข็งจากอินเดียเข้ามาจำนวนมาก ส่วนข้อมูลของกรมศุลกากรระบุว่าสถิติการตรวจยึดเนื้อสุกรแช่แข็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่พบการจับกุม แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นสามารถตรวจยึดได้ สิบเอ็ด ราย น้ำหนักรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ตัวจริงสนามข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวบริเวณชายแดนทางบกบอกกับเราว่าปัจจุบันนี้ยังพบมีการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์เถื่อนเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แต่การจับกุมเป็นไปด้วยความล่าช้าเนื่องจากปัญหาการส่งกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบตามช่องทางธรรมชาติ การลักลอบนำเข้าสัตว์เถื่อนนั้นถือเป็นความเสี่ยงของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ เอ เอส เอฟ กลับเข้าสู่ประเทศไทย เพราะไม่ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบใดๆ จึงทำให้ไม่ปลอดภัยกับผู้บริโภค นอกจากนี้ยังส่งผลต่อความเสียหายกับระบบเลี้ยงสุกรของไทย ตั้งแต่ผู้บริโภค ราคาขายหมูหน้าฟาร์มที่ตกต่ำ สะท้อนชัดถึงปริมาณหมูเถื่อนที่ทะลักเข้ามา แม้ปีที่แล้วจะจับหมูเถื่อนได้ราว หนึ่งล้านกิโลกรัม แต่เป็นเพียงร้อยละห้าที่อยู่ในตลาดเท่านั้น หากปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ คนเลี้ยงหมูในไทยจะต้องเลิกกิจการไป และนำเข้าหมูจากต่างประเทศมาบริโภคแทนในอนาคต โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน